ปีเตอร์ โพโคโจวิส ตำนานแวมไพร์ตัวจริงในประวัติศาสตร์โลก ตำนานของแวมไพร์ตนแรกที่ได้รับการยอมรับว่ามีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์โลกนั้น เป็นเรื่องราวที่ได้เคยเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยตามบันทึกได้มีการอ้างอิงถึงชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่า ปีเตอร์ โพโคโจวิส ในอดีต ปีเตอร์เคยเป็นทหารที่ต้องออกไปสู่สนามรบในการศึกสงครามระหว่างเซอร์เบอโรมาเนียกับจักรวรรดิออสเตรียเมื่อราวปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า แต่แล้วปีเตอร์ก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาจากสงครามครั้งนี้ได้ เขาได้เสียชีวิตลงในฐานะทหารกล้าที่สนามรบแห่งนี้ ซึ่งศพของปีเตอร์ก็ได้ถูกฝังเอาไว้ในสนามรบเฉกเช่นเดียวกับเพื่อนทหารคนอื่นๆ แต่สามเดือนต่อมากลับได้มีผู้พบเห็นปีเตอร์มาปรากฏตัวอยู่ที่หมู่บ้านคิซิโลวาในเขตราม ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือสถานที่อันเป็นบ้านเกิดของปีเตอร์นั่นเอง แต่ระหว่างที่ปีเตอร์ได้กลับมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็มีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆก็มีผู้คนในหมู่บ้านต้องเสียชีวิตลงไปถึงเก้าราย และลักษณะการเสียชีวิตของทั้งเก้ารายนั้น กลับมีลักษณะเช่นเดียวกันหมด คือมีอาการหมดเรี่ยวแรง เป็นไข้ ตัวร้อนจัด และมีใบหน้าที่ซีดเผือด ราวกับว่าร่างกายถูกดูดเลือดออกไปเป็นจำนวนมาก แต่ที่ดูจะแปลกประหลาดที่สุดคือ สีผมของทุกคนนั้นเปลี่ยนไปราวกับแก่ชราลงในเวลาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้น ก่อนที่ผู้ป่วยแต่ละคนจะสิ้นใจตาย ทุกคนได้เล่าถึงเหตุการณ์เอาไว้ว่า ในช่วงเวลาค่ำคืน ระหว่างที่กำลังนอนหลับตามปกติ พวกเขากลับพบว่าปีเตอร์ได้เข้ามาอยู่ภายในห้อง ก่อนจะพุ่งเข้ามากดทับที่ตัว แล้วจากนั้นก็จะถูกเขาบีบลำคออย่างรุนแรงจนขยับตัวไม่ได้ หายใจไม่ออกจนหมดสติไป แล้วเมื่อฟื้นขึ้นมา ก็ไม่พบเห็นตัวของปีเตอร์อีก แต่หลังจากเหตุการณ์ในยามค่ำคืนนั้นผ่านไป อาการป่วยก็จะเริ่มปรากฏขึ้น ซึ่งผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นจะต้องนอนซมอยู่บนเตียงไปตลอด ตราบจนกระทั่งเสียชีวิต จากบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าว แม้จะไม่มีการอ้างถึงพฤติกรรมในการใช้เขี้ยวกัดเข้าไปที่ลำคอของมนุษย์ เพื่อทำการดูดเลือด แต่จะมีบางส่วนที่คล้ายคลึงกันกับแวมไพร์ คือร่างกายของผู้ที่เสียชีวิตไปนั้น ดูเหมือนกับว่าถูกดูดเลือดออกไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ต้องเสียชีวิตลงไปในที่สุด เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นหลายต่อหลายครั้งและมีผู้เสียชีวิตหลายรายอีกทั้งยังมีผู้ที่ให้การตรงกันอีกหลายคน พวกชาวบ้านและกรมเมืองจึงรวมตัวกันเพื่อออกไปตามล่าปีเตอร์ถึงที่บ้าน แต่เมื่อไปถึงที่บ้านของเขา กลับต้องได้พบเห็นสิ่งที่น่าตกใจ คือภายในบ้านมีศพของปีเตอร์ที่ได้เสียชีวิตลงไปก่อนแล้ว โดยสภาพของศพนั้นไม่ได้แตกต่างไปจากเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งเก้าศพก่อนหน้านี้เลย แล้วอีกหลายสัปดาห์ต่อมา ตามคำบอกเล่าของภรรยาปีเตอร์ซึ่งเธอบอกว่ามีชาวบ้านร่ำลือกันหนาหูว่าได้มีผู้พบเห็นปีเตอร์กลับมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเชื่อกันว่าที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาในครั้งนี้นั่นก็เพราะความหิวและยังกลับมาเพื่อเอารองเท้าคู่โปรดของเขาไปด้วย ข่าวลือถึงการกลับมาของปีเตอร์ทำให้ฝ่ายภรรยารู้สึกวิตกกังวลและเกิดความหวาดกลัวจนต้องอพยพหนีออกไปจากหมู่บ้าน นอกจากนี้พยานบางคนได้บอกว่าครั้งหนึ่งภรรยาของปีเตอร์ได้เคยเล่าให้เขาฟังว่า ปีเตอร์เป็นผู้ที่ลงมือฆ่าลูกชายของตัวเองด้วยการดูดเลือดอีกด้วย หลังจากนั้นมีข่าวลือว่าปีเตอร์ได้ออกเดินทางเร่ร่อนและไปปรากฏตัวอยู่ตามเขตต่างๆในเมือง จนผู้คนที่เคยได้ยินถึงข่าวลือในเรื่องนี้เกิดความวิตกและพากันตื่นกลัวกันไปหมดทั้งหมู่บ้าน เหตุการณ์นี้โด่งดังพอที่จะทำให้ทางจักรวรรดิออสเตรียได้มีการตั้งคณะสืบสวนพิเศษสำหรับคดีนี้ขึ้นมา ซึ่งนอกจากจะส่งเจ้าหน้าที่มาทำการสืบสวนคดีแล้วยังได้ทำการส่งบาทหลวงให้ร่วมคณะเดินทางมาพร้อมกันอีกด้วย เพื่อพิสูจน์ให้รู้ถึงความจริงทางคณะสืบสวนบาทหลวงรวมไปถึงชาวบ้านจำนวนมาก ต่างก็มาช่วยกันขุดหลุมศพของปีเตอร์เพื่อเปิดโลงศพออกมาทำการพิสูจน์ แล้วเมื่อโลงศพของปีเตอร์ได้ถูกเปิดออกมาก็ทำให้ทุกคนที่มามุงดูเหตุการณ์ต่างก็ต้องตกตะลึง เพราะศพของปีเตอร์นั้นยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก ร่างกายและผิวพรรณดูสดใหม่แทบจะไม่ได้มีความแตกต่างไปจากคนทั่วไปที่มีชีวิตและยังหายใจอยู่เลย แต่หากสังเกตให้ดีที่ปากของศพ จะพบว่ามีสีแดงคล้ายเลือดติดอยู่ด้วย เมื่อชาวบ้านได้เห็นว่าสภาพของศพสมบูรณ์มากเกินไปและดูผิดธรรมชาติจนน่ากลัว จึงช่วยกันนำศพของปีเตอร์ขึ้นมามัดตรึงไว้บนโต๊ะ แล้วนำเอาไม้ปลายแหลมตอกเข้าไปที่หน้าอกในตำแหน่งของหัวใจจนเลือดสีแดงพุ่งสาดกระเซ็นออกมา ทันใดนั้นเรื่องน่าสะพรึงก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อศพของปีเตอร์ส่งเสียงร้องโหยหวนและตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง จนบาทหลวงต้องนำพวงกระเทียมมาอุดไว้ที่ปาก การนำไม้ปลายแหลมปักลงไปที่หัวใจ หรือการใช้กระเทียมที่มักจะถูกอ้างถึงในเรื่องของการปราบผีอยู่บ่อยครั้งนั้น ในครั้งนี้กลับไม่เป็นผลอะไรเลย เพราะปีเตอร์ยังคงอาละวาดอยู่อย่างไม่สิ้นฤทธิ์ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เห็นดังนั้น จึงได้ตัดสินใจใช้ดาบยาวฟันลงไปที่หัวของปีเตอร์ จากนั้นก็นำเอาน้ำมันมาราดจนทั่วร่าง และทำการจุดไฟเผาทันที นั่นจึงทำให้ร่างกายของปีเตอร์มอดไหม้อยู่ในกองเพลิง และแวมไพร์ปีเตอร์จึงยอมสิ้นฤทธิ์ลงได้ในที่สุด